ครับ ตรงนี้สองตัว ตรงนี้สามครับ เรียงแถวกันเลยแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนครับ ดูรอบที่ได้มาเดี๋ยว โอ้ทั้งนั้นเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมก็ วันนี้พาทุกท่านมากู้อวนครับมากู้อวนกันอวนมี ทั้งหมดเนี่ยสี่หัวนะครับสี่หัวอวนปูนสองหัวนะครับแล้วก็ อวนปลาสองหัวนะครับก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับต่อจากคลิปที่แล้วตอนนี้ก็ ประมาณสี่โมงเย็นครับสี่โมงเย็นก็เดี๋ยวพาทุกท่าน มากู้อวนด้วยกันนะครับ ว่ามาดูกันว่าวันนี้จะได้ได้ปูได้ปลาหรือว่าได้อะไรพอที่จะเป็นกับข้าวได้บ้างครับ ก็ เดินสักนิดนึงครับเดินเดินสักนิดนึงเดี๋ยวรอสักนิดนึง ก่อนที่จะไปชมกันเนี่ยรบกวนท่านผู้ชม ทุกท่านครับรบกวนทุกท่านครับผมช่วยช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการพัฒนาช่องเล็กๆต่อไปครับผม ก็ใกล้ถึงวันแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันเลย ตอนนี้ก็มาถึงวัวแล้วครับมาถึงวัวแล้ว มีมีปูครับมีปูสองตัวครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ผมขออนุญาตใส่ถุงมือกันนิดนึงครับ เป็นอวนปูนครับก็ปูน ครับคุณผู้ชม รอบนี้รีบปลดเลยนะครับเพราะว่าดูแล้ว ท่าทางว่า วันนี้มันจะพันกันเยอะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่ทัน ตัวครับ นี่ครับ นี่อีกหนึ่งตัวครับ สองตัวนี้ตะกี้นี่อยู่คู่กันเลยครับ อยู่คู่กันเลย วางมือหน่อยครับ เจ็บครับ นี่ครับ นี่หัวแรกนะครับตรงนี้มีปลาครับแต่ปลานี้น่าจะน่าจะเน่าไปแล้วครับน่าจะพองไปแล้วเพราะติดติดตั้งแต่น่าจะเมื่อวานครับ อ่าตรงนี้มีแมงดาครับแมงดาตัวเล็กนะครับไม่เอาครับไม่เอา ตัวหนึ่งฝังทรายอยู่ครับ นี่ครับฝังทรายอยู่ก็ไม่เอาเหมือนกัน เดี๋ยวดูให้ทั่วกันครับ ถัดมานี่ตรงนี้มีปลาครับปลาตัวใหญ่เลยครับตัวใหญ่เลย เดี๋ยวปลดก่อนครับ พันกันแล้วครับวนเริ่มพันกันแล้ว ยังเบียดเบียดอยู่เลยนะครับ ปลดยากนิดนึงครับเพราะว่ามันมันม้วนกันเข้ามาเป็นเชือกเส้นเดียวกันหมดเลย คลื่นแรงเลยครับ เดี๋ยวอวนนี่จะมาแต่งอีกทีนึงครับเดี๋ยวปลดปลดปูปลดปลาให้หมดก่อน ตัวใหญ่ครับปลดยาก ดูนะครับได้แล้วครับ ไปถังครับ ไปดูกันต่อครับไปดูกันต่อ มีอะไรอีกบ้าง ตรงนี้มีแมงดาครับแมงดาก็ตัวเล็กเช่นเคยครับไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวพรุ่งนี้ปลดแล้วก็ปล่อยให้หมดครับ ตัวนี้น่าจะลอกคราบมาใหม่ๆครับเพราะว่าตัวมันยังนิ่ม ตัวสวยๆนะครับตัวสวยๆ สวยใหญ่ๆครับ ได้มากได้น้อยวันนี้ได้กับข้าวแน่นอนครับ ปลาก็มีครับ ปูก็มี นี่ครับ ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ หัวแรกจะน้อยหน่อยครับได้ปูมาตอนนี้ก็สามตัว อ่า ปลาอีกหนึ่งตัว ส่วนใหญ่หัวนี้จะเป็นแมงดาครับแมงดานี่ก็แมงดาครับ นี่ครับ ตรงนี้มีปลาครับเป็นปลากดนะครับแต่ว่าเน่าไปแล้วแล้วก็ปู ปูหินปูอะไรมันกินไปครึ่งนึงนะ ตรงนี้ก็ปลาครับ เป็นปลาทูครับ ตรงนี้มีปูครับ นี่ครับ มีปูครับ ตัวใหญ่ใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนครับ ฝังทรายแล้วครับเริ่มฝังทรายแล้ว นี่ก็ใหญ่ครับใหญ่เหมือนกัน ต้องระวังมือด้วยนะครับปลดเนี่ย หนีบมือนี่เจ็บครับ ปลดยากครับปลดยาก มันพันเข้าด้วยกันหมดแล้วครับ ก้างนะครับ ช้า โอ้นี่แข็งเลยครับ แข็งมากครับ ไปดูกันต่อเลยครับไปดูกันต่อเลย ตรงนี้มีปลาครับ ปลาใช้ใช้ได้ครับใช้ได้เลย เอ่อมาดูอวนอวนปลาบ้างครับอวนปลาหัวแรกครับ อวนเก่านะครับมีปูครับ มีปูหนึ่งตัวครับ ใหญ่เลยครับ ไม่ปล่อยเลยครับ ต่อครับ ปลาก็มีนะครับปลาก็มี แต่ว่าปลาตัวเล็ก ก็มีปูครับมีปู ข้างนอกตัวเล็ก นี่ครับ มีแมงดาครับ คนลายคนลายคนเขานี่ เอามาว่างหน่วยตัดลงเรียกมันนึงเอามาวางเลยมัน คือคนเสียไปแล้ว ถึงว่าเอามาว่าง อีตัดเอาเชียกมัน เอาเชียกกับหัวมันไหวทำไมถึงอะ ไม่ให้เรามาเดี๋ยว นี่ครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ดูตรงนี้นะครับตรงนี้มีหลายตัวครับประมาณ ห้าถึงหก ตัวนะครับเดี๋ยวผมยกให้ดูครับ นี่ครับตรงนี้สองครับ ตรงนี้สองตัว ตรงนี้สามครับ สองครับ นี่ครับตรงนี้มีเยอะเลยครับท่านผู้ชม ห้าหกตัวครับหกตัวครับติดเป็นแถวเลยครับ เรียงแถวกันเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนครับ ตรงนี้สองครับ อันนี้เป็นอวนเก่าแล้วนะครับ ผมก็จะดึงเลย วันนี้เป็นอวนเก่าแล้วเนื้อมันเปื่อยแล้วครับก็ดึงแล้วก็เดี๋ยว วางไว้สักวันสองวันแล้วก็ค่อย ค่อยเอามีดมาตัดเอา เอาเชือก นะครับ เอาไปทำหัวใหม่ อันนี้ก็ดึงดึงดึงทิ้งเลยครับ ถ้าปลดทิ้งเสียเวลา ตัวใหญ่ครับข้างนอกนี่ตัวใหญ่มาก มีครับ ตัวนี้จะเป็นปูนิ่มครับ นี่ครับปูนิ่ม แต่เบาๆหน่อยครับอันนี้ เดี๋ยวตัวปูมันจะจะหักจะขาดอ่าหมดครับ นี่ครับกล้ามก็หลุดแล้ว ต้องเบาๆครับถ้าเป็นปูนิ่ม นี่ตัวใหญ่ครับตัวผู้ครับผม ดูครับตัวนี้ดุดุมีสู้ด้วยครับ นี่ครับ มาอีกหน่อยครับ ถัดมาอีกหน่อยสองตัวครับตรงนี้อีกสองตัว ตัวครับ เยอะจริงครับวันนี้ปู ตรงโน้นมีสองสามตัวครับ นี่ตัวครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่เลยครับ ดูครับตัวนี้ดูดู ดูกล้ามมันครับ พร้อมที่จะหนีบนะครับ มาดูวันนี้ครับมาดูวันนี้กัน วันนี้นี่อ่าวันนี้เปื่อยหมดแล้วนะครับเปื่อยหมดแล้ว ขาดหมดแล้ว นี่ถ้าอวนดีๆหน่อยนี่ผมว่า ถ้าอวนดีๆหน่อยนี่ได้เยอะได้เยอะได้เยอะมากเลยครับ นี่มีตัวครับมีตัวในหัวที่สองนะครับอันนี้เป็นหัวที่สองมีปูหนึ่งตัวเดี๋ยวก็มาปลดครับ ตรงนี้มีปูครับตัวใหญ่เลย เอกเลยครับตัวนี้นี่ครับ ตัวใหญ่เลยครับ หัวนี้มีสองตัวครับปูมีสองตัว อ๋อสามตัวครับนี่อีกตัวหนึ่ง นี่อีกตัวหนึ่งสามตัวไม่มีแล้ว สุดวันแล้วครับสุดวันแล้ว เดี๋ยวดูให้สุดก่อนครับ ไม่มีแล้วครับหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วก็เดี๋ยว ปลดสามตัวที่ติดอยู่ก็ จะใช้เวลา แต่งอวนสักนิดนึงนะครับเพราะว่า อวนมันพันกันหมดแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลด ปูปูตรงนี้ก่อนนะครับ ถึงบ้านแล้วครับถึงบ้านแล้วครับมาดูมาดู ปูนะครับปูที่ได้วันนี้ครับวันนี้เยอะเลยครับเยอะเยอะกว่าทุกรอบที่ได้มานี่ครับ นี่ปูทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับส่วนปลานี่ได้สองตัว นี่เป็นปลาสองตัวครับ ตรงนั้นก็จะเป็นปูครับ ที่กลับค่ำเนี่ยเพราะว่าไปหาเจ้าหนี้อยู่ครับนี่ครับหอย หอย อ่า ก็ได้กับข้าวแล้วครับวันนี้ได้กับข้าวแล้วก็มาสรุป ให้ท่านผู้ชมดูนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ย ได้เยอะจริงๆ ปูนี่ก็ประมาณน่าจะประมาณสักเกือบ เกือบสองโลครับน่าน่าจะได้ครับมีแต่ตัวใหญ่ๆครับมีแต่ไซส์ใหญ่ๆ นี่ครับ อ่าอ่าอวนปูเนี่ยพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็น่าจะเก็บได้อีกประมาณสักวันสองวันนะครับเดี๋ยวถ้าไปเก็บเพิ่มเติมยังไงเนี่ยผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชม ดูอีกทีนะครับก็ก่อนจะจบคลิปก็ฝากท่านผู้ชมครับฝากท่านผู้ชมช่วยกด ติดตามให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆครับนะครับเอ่อเป็นกำลังใจ ให้กันหน่อยนะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ